ครับ อาทิตย์นี้เราขึ้นมา ถึงที่เราจะทำกระท่อมอีกแล้วนะครับ
นี่ก็จะใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ขึ้นมากับลูกสาวนะครับ
อืม
วันนี้ผมจะมา ซับฟากนะครับซับฟาก พี่น้องเคยเห็นไหมครับเป็นซับฟากซับฟากแล้วก็ปู นะครับ ผมจะตัดเอาไม้ไผ่แถวๆนี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยมันมีไม้ไผ่เยอะมากเลยนะครับบนดอยนะครับ ติดตามชมกันนะครับพี่น้องครับ
โอ้ พ่อก็จะหั่นไม้ไผ่เป็นช่อนๆนะคะแล้วพ่อก็จะเอามาฟอกค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ จะเริ่มหั่นหรือยังคะ
อ้าวเริ่มทำแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวพ่อก็จะเริ่มหั่นแล้วนะคะ พ่อก็จะหั่นเป็นช่อนๆแบบ ช่อนๆแล้วก็เอามาฟอกฟอกนะคะ นี่นี่พ่อก็ทำไป เขาก็วัดก่อนนะคะใช้มีดวัดเพราะเราส่วนเราไม่มีที่วัด เราก็จะใช้มีดวัดแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะตัดขึ้นนี้เลย ไม้ไผ่ใหญ่มากเลยนะคะเลยต้องใช้เวลาตัดนานหน่อย พ่อก็ตั้งใจทำมากเลยค่ะเพราะ อยากให้ยายมานั่งเลี้ยงวัวตรงนี้นะคะ นี่พ่อก็กำลังทำอยู่ค่ะ ดูกันนะคะ นี่พ่อก็หั่นหั่นหั่น ท่อนท่อน วู้ฮู้หลายหลายแล้วหลายแล้วค่ะนี่ นี่ พ่อก็เอาอีกฝั่งมานะคะนี่ค่ะ ต้องตัดให้เท่ากันนะคะ มาดูกัน พ่อจะทำไม่ให้แข็งแข็งนะคะก่อนที่จะทำเพราะเดี๋ยวมีดมัน ออกมาค่ะ พ่อก็ทำขนาดให้เท่ากันทั้งสองอันนะคะ
อืมได้แล้ว
พ่อก็จะมา ฟางนะคะ จะมาฟางค่ะ เอาไม้ไผ่ใช้ค้อนทุบทุบทุบ แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา ปูตรงไม้เนี่ยนะคะ ตรงไม้ไผ่ค่ะนี่ นี่พ่อก็กำลังทำอยู่นะคะ ใกล้เสร็จหรือยังคะคุณพ่อ
ยัง
คุณพ่อบอกว่ายังไม่ใกล้เสร็จค่ะ พ่อก็กำลัง ทำ พ่อแข็งแรงมากเลยค่ะ อยากให้ ยายมีที่นั่งที่พักนะคะ ถ้า มาดอย มาเลี้ยงงูอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยว คุณพ่อก็จะสับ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  นะคะ สับแบบนี้ ไม้ก็เยอะอยู่นะคะนี่ค่ะ ไม้ยาว นี่โอ้ พ่อก็จะใช้ค้อนทุบทุบทุบ แต่ไม่ต้องแล้วนะคะ เราให้เป็นเส้นๆยาวๆ แล้วก็เราก็จะเอามาปูตรงไม้ไผ่ พ่อก็จะทำเป็นเส้นๆยาวๆแบบนี้เลย นี่ดิ พ่อก็จะพักกันนะคะเหนื่อย เมื่อกี้คุณยายก็ขึ้นมาด้วย นะคะ แต่คุณยายไปแล้วค่ะ คือยายไม่ใช่ลงไปที่กระท่อมนะคะ คุณยายเข้าไปในป่าค่ะ แล้วคุณพ่อก็ทำ อันนี้นะคะ ฟอกอยู่ค่ะกำลังฟอก
ฟาก
ฮะ
ฟาก
ฟาก
ไม้ฟาก ไม่ใช่ฟอก
พ่อก็กำลัง ฟากอยู่นะคะฟาก
ไม้ฟาก
ดีพ่อก็คุ้นมากเลยนะคะ พ่อก็ชอบพูดมากค่ะ เสียงดังอะค่ะ ชอบพูดแบบมากเสียงดังด้วยนะคะ นี่พ่อก็จะทำแล้ว นี่พ่อก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ พ่อก็จะโฟก อ่าดีเลย เข้าไปดูกันดีคุณพ่อโอ้คุณพ่อก็ จะทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้นี่นะครับไม้ฟาก
นี่ นี่คุณพ่อก็จะขุดออกค่ะ นี่ นี่แล้วคุณพ่อก็อันนั้นนะคะจะกลับด้านไปขุดพวกนี้ออกค่ะ นี่ วิธีทำมันก็มีหลายอย่างนะคะเดี๋ยวเรา ก็จะทำแบบทำแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ท่าน ถ้า ถ้าผ่าตรงนี้ออกจะนั่งสะดวกนะคะแต่ถ้าไม่ผ่านี้ก็จะเจ็บหลังหน่อย นี่ ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะทำทำทำแบบนี้นะคะเอ นี่
โอเค ทรงโมเดิร์นด็อกนะครับ ลื่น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  ยามแหมเล่มพอดีเป๊ะ มันต้องอีกเล่มหนึ่ง พอดีเป๊ะ พอดีไปห้าเล่ม